แม่เนื้อทองเรื่องสั้น ภูมิใจเสนอ แม่ของฉันรักของใคร แต่งโดยเจ้าหญิงเป็ด หนูชักสงสัยซะแล้วสิ ว่าหนูกับพี่บัว ใครกันแน่ที่เป็นลูกแม่ มะลิ นี่แกพูดอะไรของแก กลับมาพูดให้รู้เรื่องนะ มะลิ มะลิ อย่าเดินหนีแม่เชียวนะ มะลิ สิบหกปีก่อนหน้านี้ มิ่งโกมุทสะกดว่า มอม้าสระอิ ไม้เอกงองูสระโอ กอไก่มอม้าสระอุ ทอทหาร บัว พ่อกลับแล้วลูก วันนี้ดื้อกับน้าสบันงาหรือเปล่า ขอบใจสบันงามากนะ ที่มาอยู่เป็นเพื่อนลูกพี่ ตอนที่พี่ไปทำงานน่ะ ตั้งแต่บุตรหนีไป พี่ก็มืดแปดด้าน ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครแล้วจริงๆ วันนี้น้าสบันงาสอนหนูเขียนชื่อด้วยนะคะพ่อ เหรอ แล้วบัวเขียนได้หรือเปล่าลูก ได้ค่ะ นี่ไงคะ ลายมือสวยใช้ได้นะเนี่ย พี่มอกเล่นกับบัวไปก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวฉันไปทำกับข้าวให้ ทำเสร็จก็จะกลับบ้านแล้วล่ะ คนหนึ่งเห็นใจ คนหนึ่งซึ้งในน้ำใจ นานวันก่อตัวเป็นความรัก และตกลงใจใช้ชีวิตร่วมกัน มีน้องสาวให้มิ่งโกมุทหนึ่งคนคือมัลลิกา ในวัยเด็ก ตอนที่มิ่งโกมุทเจ็ดขวบ และมัลลิกาสองขวบ ก็เกิดเหตุการณ์ที่สร้างบาดแผลลึกลงในหัวใจของมัลลิกา มะลิ เราไปกินขนมบนที่นอนกันไหม ที่นอนนุ่มๆ ขนมกรุบกรอบ หวานชื่นใจ ต้องดีแน่ๆ แต่วันนั้นมะลิกลับถูกแม่ตี แต่คนชวนอย่างบัว กลับแค่ถูกตำหนิเท่านั้น และในวันนี้ วันที่มะลิกลับจากโรงเรียนค่ำมืด และมีเพื่อนชายมาส่ง พอดีกับที่มิ่งโกมุทกลับจากมหาวิทยาลัย ในเวลาเดียวกัน และมีเพื่อนชายมาส่งเช่นกัน มะลิกลับถูกแม่ดุด่า และฟาดด้วยไม้เรียว อยู่คนเดียว มะลิไม่ได้ทำอะไรเสียหายนะจ๊ะแม่ พอดีงานกลุ่มมันมีปัญหาก็เลยกลับดึก แล้วทำไมไม่โทรมาบอกหื รู้ไหมว่าแม่เป็นห่วง พี่บัวก็กลับค่ำเหมือนกันน่ะ แล้วมีผู้ชายมาส่งเหมือนกันด้วย ทำไมแม่ตีหนูอยู่คนเดียวอ่ะ ไม่ต้องมาอ้างนะ หนูชักจะสงสัยซะแล้วสิ ว่าระหว่างหนูกับพี่บัว ใครกันแน่ที่เป็นลูกแม่น่ะ บทส่งท้าย นี่แกพูดอะไรของแก อย่าเดินหนีแม่นะ มะลิ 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 มาริการ้องไห้ ขังตัวเองอยู่ในห้อง ไม่ยอมลงมากินข้าวเย็น ก๊อกก๊อกก๊อก มะลิ เปิดประตูให้แม่ เรามีเรื่องต้องคุยกัน ทำไมคะ แม่ไม่รักหนูเหรอ หรือว่าหนูเองต่างหากที่ไม่ใช่ลูกแม่ มะลิ พูดเหลวไหลอะไรลูก ที่แม่ไม่ตีพี่บัว เพราะว่าแม่ไม่มีสิทธิ์ เขาไม่ใช่ลูกแม่ และแม่ก็คิดว่ามะลิยังเด็ก ยังคิดเองไม่ได้ แล้วก็คงจะจำอะไรไม่ได้ด้วย ผิดแล้วค่ะแม่ หนูจำได้ทุกอย่างแหละ โธ่เอ้ย มะลิลูกแม่ แม่ขอโทษนะลูก แม่รักลูกนะ หนูก็รักแม่ค่ะ